โอเค เดี๋ยวพี่โนบิตะคุงพาดูการแต่งนะครับ ชุดแต่ง V-Cross ตัวนี้นะครับ ราคาสนนอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ เป็นชุดแต่งแท้จากตรีเพชรเลยนะครับ รุ่นที่นำมาตกแต่งนะครับ จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 นะครับ Highlander เกรด 3.0M 4 ประตูนะครับ ราคา 164,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็เป็น 171,000 บาทนะครับ ถ้ามีการใส่ front bumper guard เข้าไปด้วยแล้วเนี่ย มันจะดูลงตัวมากๆเลยนะครับ ป้ามื้อนี้เลขสิออกตัวใดเนาะเฮามาหุ่นลุ่นกันเนาะ
เออ
<laughs> วันนี้วันหวยออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันสิถือตัวใดวะล่ะเฮา <laughs> ทาเบิ่งเอา
32แล้วรถวังหันนี่
เมื่อก่อนมันก็83เลขอายุย่ายผมดินั่นนะ
ถือบ่ล่ะ
ย่ายว่าถือจ้อย <laughs> เลขนะครับ คิดว่ามันน่าจะออก32เห็นแม่บ้านว่านะ เพื่อนๆซื้อเลขตัวไหนเอาปากกามาวง <laughs> นะครับ เนี่ย คิ้วซุ้มล้อนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะ ดูแมชกับตัวถังเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับ เหมือนของตัว V-Cross แท้นะครับ ก็เป็นของแท้นี่ <laughs> จะไม่ให้มันเหมือนได้ยังไงนะครับ เราก็ใส่กระจกมองข้างสีเทาเข้ม ของ V-Cross ใส่ได้นะครับ มือจับ V-Cross ใส่ได้ถ้าเราอยากสวย แหลกหลังคาด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ บันไดข้างสีเทาเข้มของ V-Cross ก็ใส่ได้ถ้าอยากสวยเหมือนกัน แต่ตัวนี้ เขาก็แค่เอาแค่สวยๆให้เหมือน V-Cross เฉยๆนะครับ พี่โนบิตะก็แอบชอบสีนี้เหมือนกันนะครับ แอบชอบชุดแต่งอยู่ นะครับ ชุดแต่งก็จะมีการเก็บรายละเอียดด้วยการขันน็อตให้แน่นนะครับ ก็จะทนทานขึ้นกว่าเก่านะครับ ติดเทปเข้าไปแล้วก็ต้อง ขันน็อตด้วยนะครับ เนี่ยครับตัว Robust Extender นะครับเนี่ยแหลกกระบะเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สีเทาเข้มนะครับ ตัดด้วยสีกับตัวรถเลยนะครับ ถ้าอยากให้มันเหมือน V-Cross แบบเต็มร้อยเลยนะครับ ก็ เปลี่ยนแม็กนะครับ ถอดแม็กใส่ของ V-Cross เข้าไปได้เลยนะครับ สี matte black นะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขันน็อตใส่เลยนะครับ ใบนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือของชุดคิ้วล้อนะครับ คู่มือและติดตั้ง แล้วก็ คู่มือการติดตั้งนะ คู่มือการติดตั้ง พวกเครื่องมือต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวพี่โนบิตะพาดูนะครับ มีปัจแจเบอร์10นะครับ ปัจแจ torque เบอร์10นะ ดินสอ marking นะครับ ไขควงงัดคลิป นะครับ หมุดกดดอกสว่านเบอร์ 3.8 มิลสว่านนะครับ น้ำยาทำความสะอาดอย่างอ่อน กระบอกฉีดน้ำนะครับ แผ่นพลาสติกรีดฟิล์ม ไม้บรรทัดนะครับ primer N200 หรือเทียบเท่านะครับ ผ้าสะอาดกรรไกรเทปกาว นะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง นะครับ ก็เวลาเราติดตั้งเสร็จก็ต้องเอาคู่มือนี้คืนลูกค้าไปเนาะคืนลูกค้าเราไปนะครับเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย วิธีการติดตั้งต่างๆ ก็ เอาไปอ่านดูได้ครับ ถ้าเราอยากติดตั้งด้วยตนเองนะครับ แต่ถ้าให้ศูนย์ติดตั้งให้ก็อุ่นใจกว่านะครับ ความคืบหน้าตอนนี้นะครับ อยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ วันนี้จะเป็น ใบคู่มือการติดตั้งของ Cargo Extender นะครับ เนี่ย ก็เครื่องมือก็มีผ้าสะอาดนะครับ เทปกั้นสี เทปกาวนะครับ ไอโซโพพิน แอลกอฮอล์หรือเทียบเท่านะครับ พาดูชัดเจนเลยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งรูปแบบการทำสีนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ เป็นกระดาษ A4 มาเลย นะครับ การพ่นสีรองพื้นพวกนี้บอกครบเลย นะครับ ถ้าเป็นอะไหล่แท้เนี่ยเขามีการรับประกันนะพี่โนบิตะว่าเนี่ยตัวหมุดล็อก เก็บไว้ให้เขาเดี๋ยวมันปลิว นะครับ อ้าวพาดูแบบถูกอกถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ ใครชอบชุดแต่งแนว V-Cross ก็ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ พี่ถามได้แล้วเนาะ ถ้าชุดแต่ง X Series เดี๋ยวรอราคามาอีกทีนึงเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะสั่งจะแจ้งให้ทางหลังไมค์นะครับ เป็นการแต่ง ให้เหมือน V-Cross นะครับ วันที่ 8 Isuzu มีงาน เดี๋ยวพี่โนบิตะก็ต้องมาเหมือนกันนะครับ ถูกเชิญเข้างานซะแล้วนะสิ <laughs> อ่ะ ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ พี่โนบิตะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ